สวัสดีครับผมออกคอนเศร้าๆครับ ถ่าตั้งโดนครับอาจารย์ เดี๋ยวเจ้ามดแดงมาฝึกครับ ว่า คู่ใส่กันอยู่ครับใส่กันยกหนึ่งอะครับ นกป่าคู่ยาวครับคู่หนาครับ แต่ว่ามิดไปแล้วครับแต่ว่า มดแดงคู่อยู่ครับ คู่เดียว ตัวสีโล่งครับผมนกรูแห้งอยู่ครับ ติดฟังพ้องเงียบไปครับอาจารย์ทุกท่าน นกตัวนี้ นกป่าตัวนี้เสียงน้อยขึ้นครับ ไข่มันติดนะครับผม รู้ใส่จุดนี้ครับเนี่ย ต้นนี้แหละครับ ไปเบิ่งน้ำกันนะครับผม เป็นไดนกป่าคู่หน้าหนาครับ แต่เกาคู่สิเพราะผิดหวังนะครับอาจารย์ นกที่คู่หนา นี่มันเฝ้าครับ พเนียดลั่นครับอาจารย์ พเนียดลั่นหมานเราครับผม เห็นหางสีไปแว่เลย โอ้ตุด สามารถหมานครับหมานครับมื้อนี้อาจารย์ทุกท่าน คู่หนาอีดีนกมา เลี้ยงได้ครับผมว่าจิตใจมันนะครับมันคู่หนาแห้ง เอามดแดงกับ บ่เห็นในผิดหวังครับผม อาการครับอาการ <laughs> ผมเป็นแนวนี้อาจารย์ นะครับ โอ้ แปะมีอ่างหมดแล้วครับคู่ก็ได้ นี่แม่นนกอ่างหน่อยตัวอยู่นี่บุครับ เอาอาจารย์หมานแล้วครับมื้อนี้ผม มีดีใจ กับเสียใจครับมื้อนี้ตอนเช้าเสียใจตอน สวยๆไม่แน่ ได้ ไปแท่นใส่ตุ่มมันแล้วครับผมอาจารย์ตัวนี้คู่หนาครับ อาจารย์เดี๋ยวสักครู่นะครับผมจะได้ เอาลง ให้เห็นนะครับเบื้องต้นเบื้องโตมันนำกันครับเดี๋ยวผมไปเอาขาตั้งกล้องก่อนอาจารย์ เอาไปลุย <laughs> เริ่มเป็นไปแล้วครับผมอาจารย์เริ่ม เข้าที่เข้าทางแล้วครับ ของเจ้ามดแดงนะครับอาจารย์ นกติดมีคู่ครับอันนี้ ถือว่า เป็นนกฝึกที่ว่าคัดไว้แล้ว เป็นนกฝึกที่ว่าคัดไว้แล้วนะอาจารย์ที่ว่าฝึกแล้วครับ ทำการฝึกนะ เดี๋ยวผมจะได้เอาลงครับเอาลงมา โอ้เอา เลยตัวแทนแล้วครับ เลือดออกได้อาจารย์ เอา โอ้ หัวยางคักเลย ครับผมอาจารย์ทุกท่าน โอ้ ลายคงลายข้อ ลายข้อนี่ สุดยอดเลยอาจารย์ เอาเดี๋ยวผมตั้งใส่ต้นไม้โฟกัสจักหน่อยครับ นี่ครับนกคู่นาเลี้ยงเสียครับนี่ เข้าหลอดจักหน่อยครับผมเข้าสามเหลี่ยม เข้าเป็นตัวไหวครับ มีอ่างหน่อยๆ <laughs> ได้บัวอาจารย์ผมฟังอยู่กับบางเที่ยก็ออกบางเที่ยก็บ่ออกครับผม เป็นนกเสียงน้อยโทนขึ้นครับกุ๊ก กุ๊กเดียวนี่แหละครับผมอาจารย์ทุกท่าน เป็นลายข้อ เอาถือว่าเป็น ตัวตายตัวแทนของฟ้าใสก็ได้ครับนี่ ใส่ตุ่มเลยครับนี่ เป็นตัวว่ายอยู่ครับนี่ถามอาจารย์อาจนะ สำหรับอาจารย์ครับสำหรับพะเนียดหลังนี่ ส่งไปแล้ว3หลังนะครับว่าสิลงจุดเดียวกันตัวนี้ พะเนียดหลังนี่ตกกาญจนบุรีครับ ของเลยได้ตีกลับขึ้นมาครับ ผมก็เลยสิเก็บไว้ใส่เลยครับนี่ เพราะว่าไปเที่ยวไกลเหลือเกินพะเนียดหลังนี่ เที่ยวหอดเมืองกาญครับผม อาจารย์ทุกท่าน บ่ลงจุดเดียวกันครับผม แต่ดีแล้วครับที่ นำขึ้นมาได้นะครับพะเนียดหลังนี้ พะเนียดค้อนบนครับผมอาจารย์ทุกท่าน ถือว่า จัดจ้านครับคู่เหย้า สูสีกันแล้วครับก็ เสียงตัวนี้ มันที่จัดจ้านกว่านกต่ออยู่แล้วครับเพราะว่านกต่อมันเป็นเสียงกลางครับ เสียงกลางเจ้ามดแดงครับตาข้างหนึงครับอาจารย์เลื่อนๆอยู่ครับนะ โอ้หมานครับอาจารย์มันนี้ถือว่าสุดยอดเลยครับ เจ้ามดแดงก็ต้องรักษาให้ดีครับบัดนี้ มีนกต่อดี นกต่อหมานก็ รักษาแล้วครับอาจารย์ ขนาด ฝึกบ่ทันละฮอดปีเลยครับเนี่ย ก็ตามคลิปนะครับที่ผมฝึกมา ก็สามารถที่ทดแทนกันได้อยู่หรอกครับอาจารย์ ถึงว่าเสียงกลาง ก็บ่จัดมันเลยนะครับ เสียงกลางกลมครับ นกตัวนี้ <laughs> ได้แล้วอาจารย์ได้แล้ว ครับผม โอ้ยเลือดออกพร้อมอาจารย์เอ้ย ใบไผ่กอหู อาจารย์ทุกท่านครับผม ยังใดก็ดีวันนี้ แถวปากห้วยครับในโขงกุดมังเครือคือกันล่ะครับที่ว่า นกลู่ๆแล้วครับแถวนี้ลู่มาแล้วครับนี่นกหยาบอยู่ ผมยางมา เที่ยวเบิ่งนกอยู่ครับผมเสียวนกกดครับเพราะว่าเนี่ย บริเวณนี้ มัน ผมกันไปอยู่จุดนั้นบ่ได้ครับนะ และวิธีการ จอบนกนะครับจอบนกแต่ตัวว่าสิมีหยังเข้ามาบ่ ก่อนใส่ก็ต้อง เบิ่งทำเลก่อนล่ะครับเบิ่งทำเลว่า สายตาเฮาสามารถมองเห็น นกตัวบ่ครับนะนกตัวที่มันอยู่ต้นไม้นะ ตัวนี้ผมบังอยู่ ผม หลบอยู่ ต้นไผ่ครับอุ้มไผ่ครับต้นไผ่นี่หลบอยู่ทั้งนี่ครับหลบแล้วฟังเสียง ค่อยย่างออกว่าสังเกตเวลาเสียงมันหายนะยามมันบ่ขันนะครับ อย่างว่าเบิ่งแต่ว่านกป่าก็สังเกตเฮา สังเกตคนอยู่เด้ครับผม มองนกลู่ๆนะครับ ถือว่า โอ้สุดยอดเลยอาจารย์มื้อนี้ สุดยอดครับผม บักละเมียไป อยู่น้ำพุ่นละไปเลี้ยงไปเกีย ไปเลี้ยงครับไปเลี้ยง อาจารย์ สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ประมาณนี้ครับขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านละครับ ที่ติดตามรับชม ทุกคลิปนะครับ ทางไกลทาง ใดผมก็ แนะนำการ เฮ็ดพะเนียดแนะนำการฝึกนกให้เบิ่งจั่งซี้แหละครับ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะครับของเขตน้ำพองเฮานี่ครับเขต ทางอีสานเฮานี่ ขอบคุณอาจารย์ที่ให้กำลังใจตลอดมาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับไว้ส่ำนี้ละอาจารย์ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมอาจารย์ทุกท่าน สวัสดีครับผม